วิกฤตแล้งเลยพี่ ถ้าน้ำไม่พอนี่ฝนไม่มานี่แล้งเลย ก็อ้อยไม่โต อ้อยแห้งไปเลย เอารถกระบะไปเข้าได้มา100,000เอกสารยุ่งยากไม่ยุ่งยากค่ะ บางทีมาทำให้เราที่บ้าน เพราะว่าเชื่อใจถ้าไม่ได้ศรีสวัสดิ์นี่ก็แย่ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวดรุณีมาศวิจิตรค่ะ อายุ 30 ทำไร่อยู่ที่หนองปือ มีไร่อ้อยอย่างเดียวเลยค่ะ 200 ไร่ค่ะ 5,000 ก่อนเลยพี่พันอ้อยเลยพันอ้อยนี่ต้องหาถ้าหาพันอ้อยไม่ได้ก็ปลูกอ้อยไม่ได้โรงงานเขาจะให้มาก่อนอันดับแรกเลยแล้วเราก็มาปลูกขยายพันธุ์เอาบางทีก็ไปหาซื้อจากข้างนอกเอามั้งพันธุ์ที่เราอยากได้5,000แล้วก็เตรียมดินปลูกเลยพี่ไถที่เตรียมปลูกเลยพอปลูกแล้วก็น้ำต่อเลยให้ไวเลยทีเนี้ยพอนอกขึ้นใช่ไหมก็จะเขาเรียกว่าอะไรกบลองหน่อยนั่นแหละก็จะบำรุงต่อไปต่อเลยวิกฤตแล้งเลยพี่ ถ้าน้ำไม่พอนี่ฝนไม่มานี่แล้งเลย อย่างที่เจอตอนนี้เลยคือแบบอ้อยแห้งอ้อยไม่โต น้ำหนักก็อ้อยก็จะไม่มีสูญเปล่าไปเลย
อืม
ต้องพยายาม ลงทุนเยอะๆหน่อย
อืม
บางแปลงนี่ถึงขั้นลงทุนเจาะบ่อเลยนะพี่ ถ้าแบบต้องลงทุนแบบถ้าตรงนี้มีน้ำเราก็ต้องลงทุนเจาะ คือใช้ทุนเยอะ เริ่มต้นพอตัดเสร็จก็ต้องใหม่แค่บำรุงต่อเท่านั้น มันจะหนักก็ตรงที่ว่าอ้อยใหม่ ปลูกใหม่นั่นแหละค่ะเพราะว่าอ้อยเนี่ยรายรับเนี่ยมันปีนึงมันได้หนเดียว หนเดียวเลย แล้วเราพอตัดเสร็จเนี่ย เราก็จะต้องเอาเงินมาหมุนละ หนูเอารถไปเข้าที่ ศรีสวัสดิ์ค่ะให้มันสบายใจเราไม่ต้องไปยืมญาติพี่น้องให้ตัดพี่ตัดญาติตัดน้องดีกว่า รู้จักกับศรีสวัสดิ์ได้ไงมีพี่แถวบ้านเขาทำงานอยู่ไงแล้วก็พี่เขาก็มาแบบมาแนะนำมาคุยอย่างเงี้ยดอกโอเคดอกไม่สูงเกินหนูไหว เอารถกระบะไปเข้าได้มา100,000เพื่อที่จะมาต่อยอดทางไร่ได้ดีกว่าส่งเดือนละ 3,000 กว่าหนูเลือกที่หนูไหวถ้าหนูไม่ไหวหนูก็ไม่เอาเอกสารยุ่งยากไม่ยุ่งยากค่ะบางทีมาทำให้เราที่บ้านเราไม่ต้องไปสบายเลยตรงนั้นก็จะที่หนูเตรียมก็มีแค่เอกสารรถแล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนหนูแค่นั้นเจ้าของรถก็เขาจะบอกว่าเงินต้นเงินดอกแล้วก็รวมต้นรวมดอกเบ็ดเสร็จเลยเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อเราไว้ใจเราไล่รอบแล้วอย่างเงี้ยจนเราแบบเชื่อใจขอบคุณที่ให้ทุนมาหมุนเวียนในไร่เลยอย่างแรกเลยค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นถ้าไม่ได้ศรีสวัสดิ์นี่ก็แย่เพราะว่าไม่รู้จะไปพึ่งที่ไหนพี่